โอ้ยอายเอ้ย
แม่นอย่างน้อทูนหัวเอ้ย
เอ้ย คันแม่นอายฮักน้องให้ซื้อของมาฝากเด้อ
เว้ยเว้ยสิเอาหยังล่ะทูนกระหม่อม
เอาหยังก็ได้ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์จะซื้อมันจะพาลงโค้ง
โอ้ยสิบปีลำเช้าปีลำบ่เห็นกวงมายามมังเขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าเทียเดียวสิเอาได้อยู่บ่เท่าเท่าจังสี่ก็ได้
โอ้ยอายเอ้ย
โอ้ยเป็นอย่างน้อ
อย่ามาตีแถลงเว้าเอาล้อมาจักตอก
ไม่
จักว่าถือคอหยอว่าถือป้องสิกินข้าต่างขิงกินลิงต่างกระต่าย อีน้อยๆแกใส่ลอดขอนไว้อย่างเอาว้า ถ้าตอบไปจะให้รางวัล
เปียนอีหลีวะ
ใช่
นี่น้อยๆแกใส่รอดขอน
ใช่
นกจิกเพียง
ผิด